ครับวันนี้ว่างงานครับซ่อมเครื่องซักผ้าขายนะครับ ก็เลยชำแหละออกมาล้างนะครับ ล้างอุปกรณ์ต่างๆทำให้มันสะอาดขึ้นนะครับ ภายนอกของมันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปล้างถังมันเลยนะครับนี่นะครับ ต้องแกะมาแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เรา ถอดถังไม่ได้หรือว่าไม่เสี่ยงต่อการถอดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ แบบนี้แหละครับ <coughs> ผมไปซื้อไปแลกไปเทิร์นมานะครับว่างงานแล้วก็มาทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะล้างนะครับ ทีนี้กรณีที่ว่า <coughs> ไอ้ตรง น็อตเบอร์38เนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นการผุบ้างนะครับ ไม่ต้องจะเป็นที่จะไปเสี่ยงกับมันนะครับงานจะเข้านะครับ แล้วก็ถอดฝาครอบพวกนี้นะครับออกนะครับ เราก็ทำความสะอาดมันได้เหมือนกันนะครับนะครับ นี่ผมก็ทำความสะอาดบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับนะครับเอาน้ำฉีดขัดเรียบร้อย ก็ดูดีขึ้นมานะครับนะครับ เนี่ยครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับลองไปทำกันดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับทำแบบผมนะครับ ถ้าเราจะไปมัวแต่ซ่อมอยู่อย่างนั้นนะครับ รอวันรอคืนกว่าลูกค้าจะมาโอ้นานมากนะครับ เรามีโอกาสแล้วก็ ซ่อมเตรียมไว้แลกไว้เทิร์นนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ มันจะเป็นการฝึกฝนว่าให้เราต้องได้แกะได้ถอดได้เช็คดูนะครับเผื่อมีอาการแบบไหนมาเราจะได้จำได้และง่ายต่อการถอดด้วยนะครับ เพราะว่าเราได้ถอดบ่อยนะครับ นะครับเอาน้ำยาฉีดล้างเรียบร้อยนะครับเราก็เอา น้ำราดน้ำยาออกได้นะครับนะครับ เอาแบบนี้กันเลยครับ <laughs> เอากันจะๆแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ กรณีที่น้ำขังอยู่ในแบบนี้นะครับนะครับเราก็ เอาระบบของมันมาจัดการเลยนะครับนะครับพวก ระบบของมันก็เป็นบอร์ดมันนี่ครับนะครับแล้วก็เอามาเสียบมาทำเพื่อที่จะบังคับให้มันเอาน้ำออกเลยนะครับเนี่ยครับ เราไม่ต้องไปคว่ำไปทำอะไรมันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไม่สวย <laughs> เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็บอร์ดมันมาเลยนะครับนี่ เนี่ยครับแล้วก็เอาแบบนี้กันเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำออกจากถังนะครับ ก่อนอื่น ถ้ารีสวิตช์ตัวนี้นะครับ มันไม่ดีนะครับเราก็ต่อตรงได้นะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อาจจะนำมาแล้วก็ไปหาข้างล่างมาเลยนะครับเนี่ยครับ เราก็จะเอากระจุกพวกนี้นะครับเสียบไปเท่านั้นเองครับส่วน pressure สายน้ำเรายังไม่เราใส่ไว้แค่นี้เองไม่ต้องไปใส่อย่างอื่นครับ เอาแจ็คเสียบพวกนี้ครับไปเสียบให้ด้านล่างครบก็โอเคแล้วนะครับ นี่นะครับต่อไว้ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ ทีนี้ <coughs> เราก็จะมาเอาน้ำออกจากถังนี่นะครับ ที่เราล้างนะครับ ปั่นมาทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ยครับเสียบประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับ เสียบสายไฟเข้ามาประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะมากดปั่นหมาดเอาน้ำออกนะครับ เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับ แบบนี้ครับ เพื่อที่จะล้างถังนะครับ เราทำแบบนี้บ่อยๆก็ได้ครับ ล้างมันสกปรกก็ปล่อยมันออกไปเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ มันก็ออกแบบนี้ครับ นี่ครับ <coughs> เราก็จับไว้แค่นี้หรือว่าเราจะไปวางก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยมันก็ทำงานให้เราได้เลยนะครับ มันก็ปั่นมาทิ้ง เราจะทำ2 รอบ3 รอบก็ได้ครับเพราะเพื่อให้มันสะอาดนะครับ แล้วก็น้ำฉีดตามขอบพวกนี้ครับ ขอบฝาถังพวกนี้ครับนะครับ เพราะว่า บางครั้ง <coughs> ไอ้น็อตเบอร์38มันผุ <coughs> นะครับพอมันผุแล้วเราไม่ต้องไปเสี่ยงมันนะครับสภาพมันยังใช้งานได้อยู่ให้มันอยู่ตามปกติ เราทำความสะอาดภายนอกตรงนี้ครับตรงนี้ครับ แล้วก็ล้างปั่นหมาดออกแบบนี้ครับกดไปแบบนี้ครับ เราจับแบบนี้ก็ได้ครับ หรือถ้าเรากลัวเราอาจจะไม่เคยเราก็จะ ไปวางตรงไหนก็ได้ครับเพื่อที่จะมันทำงานล้าง2 ครั้ง3 ครั้งเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับเนี่ยครับ มันก็สะอาดไปเลยนะครับสกปรกคราบพวกนี้ครับเอาละครับ แบบนี้นะครับ มันง่ายดีนะครับ อันนี้ผมทำขาย <laughs> เนี่ยครับ lg 7 กิโลนะครับ เนี่ยครับ มันก็ง่ายดีนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ก็ต้อง ลองทำดูนะครับ ซื้อมาซ่อมซื้อมาแกะ ซื้อมาดัดแปลงบ้างอะไรบ้างนะครับเราต้องมีการลงทุนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะช้าไปหน่อยนะครับทีนี้ไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ถามคนนั้นคนนี้ที่เขาพอจะมีความรู้นะครับเอาละครับคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ